วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ แห่งหนึ่งกันครับ Eos Energy Enterprises หรือ EOSE ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ท่ามกลางปริศนาทางการเงินที่น่าทึ่งมาก คือด้านหนึ่งเนี่ย เขากำลังท้าทายวงการพลังงานด้วยเทคโนโลยีใหม่ แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความสับสนให้นักลงทุนด้วยตัวเลขที่ดูขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวกันก่อนเลยนะครับ ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 รายได้ของ EOSE พุ่งสูงขึ้นถึง 1,597% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เป็นการเติบโตที่ดึงดูดสายตานักลงทุนจากทั่วโลกเลยทีเดียว แต่ตัวเลขที่สวยหรูนี้ มันเป็นเพียงแค่ด้านเดียวของเรื่องราวเท่านั้น เพราะว่าในไตรมาสเดียวกันเป๊ะๆเลย บริษัทกลับรายงานผลขาดทุนสุทธิมหาศาลถึง 222.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้โตแบบระเบิดเถิดเทิง แต่ขาดทุนยับเยิน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่แหละครับ คือปริศนาสำคัญที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะค่อยๆ วิเคราะห์ EOSE ผ่าน 4 หัวข้อหลักๆ นี้กัน เริ่มจากเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญของเขา ไปจนถึงการไขปริศนาทางการเงิน การประเมินมูลค่า และปิดท้ายด้วยบทสรุปว่าการเดิมพันครั้งนี้มันคุ้มค่าหรือไม่ โอเคครับ มาเจาะลึกกันในส่วนแรกเลย อะไรคือสิ่งที่ทำให้ EOS น่าตื่นเต้นขนาดนั้น คำตอบทั้งหมดมันอยู่ที่เทคโนโลยีของพวกเขานี่แหละครับ นี่คือ Zenith เทคโนโลยีเรือธงของ EOS เลยครับ พูดง่ายๆ ก็คือ มันคือแบตเตอรี่สังกะสีที่ใช้น้ำเป็นองค์ประกอบหลัก ซึ่งเขาออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะสำหรับตลาดการจัดเก็บพลังงานระยะยาว คือพวกที่ต้องเก็บไฟนานๆ หลายชั่วโมง ซึ่งเป็นจุดที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมๆ อาจจะมีข้อจำกัดอยู่ Zenith ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์ช่องว่างตรงนี้ได้โดยตรงครับ ทีนี้พอเอามาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับ ทางซ้ายคือลิเธียมไอออนที่เราคุ้นเคยกันดี ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องวัตถุดิบที่ผันผวน แต่พอมาดูทางขวา Zinc นี่โดดเด่นขึ้นมาเลย เพราะมันไม่ติดไฟปลอดภัยกว่าเยอะ แถมยังใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายอย่างสังกะสี และที่สำคัญคือมันสอดคล้องกับนโยบาย Made in America ของสหรัฐด้วย และนี่คือตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญมากๆ ของเขาในตอนนี้เลยครับ โมดูล Z3FM รุ่นใหม่ การพัฒนานี้มันสำคัญมากนะ เพราะไม่ใช่แค่เพิ่มประสิทธิภาพ แต่เป็นการปฏิวัติการผลิตเลย ด้วยการใช้พลาสติกนำไฟฟ้าชนิดพิเศษ มาแทนที่ไทเทเนียมที่ราคาแพงลิบหลิ่ว ซึ่งนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกการลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ผลักดันให้บริษัทไปสู่จุดที่เรียกว่ามีกำไรขั้นต้นเป็นบวกให้ได้ เอาละครับ กลับมาที่ปริศนาที่เราตั้งกันไว้ตอนต้น ทำไมรายได้โตแต่ยังขาดทุนมหาศาล ในส่วนนี้เราจะมาผ่าตัวเลขเพื่อหาคำตอบที่แท้จริงกันครับ ลองดูตารางนี้นะครับ จะเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนมาก ๆ เลย บรรทัดบนสุด รายได้หรือ revenue เนี่ย เพิ่มขึ้นทุกไตรมาส ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ แต่ในขณะเดียวกัน บรรทัดต่อมา ขาดทุนขั้นต้น หรือ gross loss ก็ขยายตัวขึ้นด้วยเหมือนกัน นั่นหมายความว่าตอนนี้บริษัทขายของทุกชิ้นก็ยังเข้าเนื้ออยู่ ซึ่งเป็นจุดที่น่ากังวลนิดหน่อย นี่คือคำถามที่นักลงทุนทุกคนต้องถามเลยครับ คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง รายได้แค่ 15 ล้าน แต่ขาดทุนปาเข้าไปตั้ง 223 ล้าน ตัวเลขมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ เรามาดูคำตอบกัน และนี่แหละครับ คือคำตอบของปริศนา ตัวเลขขาดทุนสุทธิที่สูงลิบลิ่วนั่นน่ะ มันเหมือนเป็นภาพลวงตาทางบัญชีมากกว่าครับ มันไม่ได้หมายความว่าบริษัทเผาเงินสดทิ้งไป 223 ล้านดอลลาร์จริง ๆ ตัวเลขที่สะท้อนการใช้เงินสดจากการดำเนินงานที่แท้จริงคือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน หรือ operating cash flow ซึ่งอยู่ที่ลบ 66.1 ล้านดอลลาร์ต่างหาก แล้วส่วนต่างเกือบ 158 ล้านดอลลาร์มันมาจากไหนกัน คำตอบก็คือมาจากรายการทางบัญชีพวกนี้แหละครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ผูกอยู่กับราคาหุ้นของบริษัท เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อราคาหุ้นสูงขึ้น บริษัทก็ต้องบันทึกเป็นขาดทุนในทางบัญชี แม้ว่าจะไม่มีเงินสดไหลออกไปจริง ๆ ก็ตาม เรื่องนี้มักจะเกิดขึ้นกับบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังเติบโต ดังนั้น การขาดทุนทางบัญชีแบบนี้ จริง ๆ แล้วมันสะท้อนความเชื่อมั่นของตลาดที่เพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำไม่ใช่การดำเนินงานที่แย่ลงเลย พอเราเคลียร์เรื่องตัวเลขขาดทุนแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วราคาหุ้นในปัจจุบันมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า หรือว่ามันแพงเกินไป เรามาดูกันในส่วนที่ 3 ค่ะ นี่คืออัตราส่วนราคาต่อยอดขายหรือ price to sales ratio ของ EOSE ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 124 เท่า ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ นั่นหมายความว่าตลาดเต็มใจที่จะจ่ายเงิน 124 ดอลลาร์สำหรับรายได้ทุกๆ 1 ดอลลาร์ของบริษัท ซึ่งมันบ่งชี้ถึงความคาดหวังที่สูงมากๆ ต่อการเติบโตในอนาคตของบริษัทนั่นเอง พอเอาไปเทียบกับคู่แข่งในกราฟแท่งเนี้ย นี่ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ ดูสิครับ EOS อยู่ที่ 124 เท่า ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Fluence อยู่ที่แค่ 1.3 เท่าเอง ความแตกต่างมหาศาลนี้ มันตอกย้ำเลยครับว่า มูลค่าของ EOS ในปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้มาจากผลประกอบการจริง ๆ แต่มาจากเรื่องราวและความคาดหวังของตลาดล้วนๆเลย อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ คือความเห็นที่ไม่ตรงกันเลยครับ คือในขณะที่ราคาหุ้นในตลาดวิ่งไปถึง 15-17 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากนักวิเคราะห์มืออาชีพ กลับอยู่ที่ประมาณ 10 ดอลลาร์เท่านั้นเอง นี่เป็นสัญญาณที่บอกเราว่า ราคาหุ้นอาจจะวิ่งนำหน้าปัจจัยพื้นฐานไปไกลพอสมควรแล้ว ช่องว่างระหว่างราคาตลาดกับราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์นี่แหละครับ ที่มันสะท้อนถึงการเดิมพันครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น และนั่นก็พาเรามาสู่ส่วนสุดท้าย ที่เราจะมาประเมินกันว่า การเดิมพันครั้งนี้มันมีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้าง สำหรับฝั่งที่มองบวกนะครับ ปัจจัยทั้งหมดนี้มันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย การได้รับการสนับสนุนทางการเงินก้อนใหญ่จากรัฐบาลสหรัฐ จะเป็นเหมือนสะพานสำคัญเลย ที่ช่วยให้บริษัทสามารถขยายกำลังการผลิต แล้วก็ลดต้นทุนได้สำเร็จตามแผน เพื่อที่จะไปตอบสนองความต้องการของตลาดที่รออยู่ข้างหน้า แต่แน่นอนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ ในมุมมองลบ ความเสี่ยงก็ชัดเจนเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในการขยายโรงงานให้ได้ตามแผน สถานะทางการเงินที่เปราะบาง ซึ่งอาจทำให้ต้องหาเงินทุนเพิ่มในอนาคต และที่สำคัญคือการแข่งขันที่รุนแรงจากเทคโนโลยีลิเธียมไอออนที่ครองตลาดอยู่ตอนนี้ บทวิเคราะห์ เขาได้สรุปโปรไฟล์ของนักลงทุนที่เหมาะสมกับหุ้นตัวนี้ไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า นี่คือการลงทุนสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้สูงมากจริง ๆ และต้องพร้อมสำหรับความผันผวนอย่างรุนแรงด้วย และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดครับ การสนับสนุนจากรัฐบาลก็เปรียบเสมือนสะพานทางการเงินที่สำคัญที่สุด แต่คำถามก็คือ สะพานนี้จะแข็งแรงและยาวนานพอที่จะพา EOSE ข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไปสู่ฝั่งที่สามารถทำกำไรและเติบโตได้อย่างยั่งยืนได้สำเร็จหรือไม่ นี่คือแก่นของการเดิมพันทั้งหมดในการลงทุนครั้งนี้ครับ